ตอนนี้เรามาถึงโรงแรม BOXOTEL แล้วนะครับ ก็เอาบัตรประชาชนไปลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็เป็น บรรยากาศของ โรงแรม BOXOTEL นะครับ ก็สวยนะครับ ขาเข้า เดี๋ยวเราจะมาถ่ายข้างหน้าให้ดูนะครับว่า วิวก็สวยขนาดไหน อันนี้เป็นออฟฟิศไม่ใช่ จุดประชาสัมพันธ์ นะ ก็ไปลงทะเบียนเนาะแล้วก็เอากุญแจ ครับ จ่ายค่า ต่างๆ ไปเดี๋ยวจะพาไปนะครับ เขามี เขามีอันนั้นไหม
อยู่ครับฮะ
ค่าอะไรกุญแจป่ะ
มีหนึ่งร้อยค่ะ
โอเคหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเราเลือกห้องอะไรนะ
ไปสุดเลยเลี้ยวขวาห้องศูนย์หก
เราเลือกห้องหนึ่งศูนย์หกเป็นห้องดีลักซ์ป่ะ
ห้องศูนย์หก ใช่ครับเป็นแบบ เป็นแบบล็อก
เป็นแบบล็อก
เราไม่ได้นอนเป็นกล่องอะค่ะเป็นเป็นคอนโดมิเนียม
ก็ล็อกก็ได้อ่ะเดี๋ยวค่อยมานอนกล่อง อ่ะตรงไป
นี่เนี่ยเรากำลังไปที่พักครับลูก
ตรงไปยังไงต่อ
ตรงไปสุดเลยอยู่ขวามือค่ะ
ไปสุดเลยนะครับเข้ามาบรรยากาศก็ดูว้าว บรรยากาศ น่าจังเลย น่านอนนะครับ ก็มันก็จะมีนะครับบ้านพักผมมาตอนกลางคืนนะมีห้องหนึ่งห้อง A ห้อง B ห้อง C นะครับ เข้ามาเป็นห้อง
ตรงไปสุดเลยอยู่ขวามือ
box แต่เราจะไปหลายสุดเลยนะครับ อยู่ขวามือเราจะเลี้ยวเข้าไปนะครับ
แป๊บนึงครับห้องหกศูนย์หก
หกศูนย์หก
ห้องศูนย์หก
ไอ บี
หนึ่งศูนย์หก
ไอ บี ศูนย์สอง ศูนย์หกตรงเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ
ห้องหนึ่งอีก
ขวา บี ศูนย์สอง บี ศูนย์สาม บี ศูนย์หก นี่ไงตรงไปจอดตรงนี้เลยเนาะ
อ่า
บี ศูนย์แปด อันนี้ศูนย์หกอยู่ไหนอะ นี่แหละศูนย์หกนั่นศูนย์แปด
เออศูนย์หก
ตาลาย นี่ไง บี ศูนย์หก เข้าไปจอดเลยนะครับ โอเคถึงแล้วนะครับเราครับปะเจขี่คออู้อะไรแตก สปอยเลอร์ว่าแตก ก็มาถึงแล้วนะครับห้องพวกเรานอนหกศูนย์หก ไปเดี๋ยวเราพาเขาไปดูกัน นะอ่ะเปิดไฟ ว้าว บรรยากาศข้างหน้าครับรอบๆอืมสวยงามเลยเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับพี่ประเจลงก่อน ให้พี่ประเจลงเข้าไปก่อนนะ โอเคอ่ะพาพาไปดูเลยลูก
ทำไมเข้าทำไมเข้า
พาไปดูเลยอ่ะมีอะไรบ้างเปิดแอร์เลยอ่ะ
เปิดแอร์ก่อน
ขั้นแรกเอาไปเจ๊เปิดแอร์
ให้แม่เก็บของเอาปิดประตูเลยตัว
เปิดแอร์กดตรงไหนเปิดแอร์ กดปุ่มตรงกลาง ปุ่มกลางกดกดปุ่มตรงกลางครั้งหนึ่ง กด ติดโอเคพอแล้วครับ เอา ต้องเสียบคีย์การ์ดก่อนไหม ใช่ลูกต้องเสียบคีย์การ์ดก่อนคีย์การ์ดอยู่ไหนอะ นี่ไงคีย์การ์ดครับ ต้องเอาคีย์การ์ดมา แล้วก็ไปเสียบตรงไหนอะ นี่ไงที่เสียบคีย์การ์ดนะครับ คีย์การ์ดอยู่ตรงนี้ นั่นเสียบคีย์การ์ดเสร็จ ระบบ จึงจะทำงานครับ แอร์ก็เปิดไหม เออแอร์ทำงาน auto เลยนะครับ โอเคไหมครับพี่เจ๊ต้องเสียบคีย์การ์ดก่อนนะ เดี๋ยวเรามารายละเอียดกันต่อนะ มาดูห้องน้ำไปเจ๊พามาดูห้องน้ำหน่อย ไปไปดูห้องน้ำเลยลูก มีอะไรบ้าง มีชักโครกมีที่ฉีดก้น มีอะไรอีกมีฝักบัว
เบื้องลายสวย
ถึงก็ลองกดที่ฉีดก้นเลยนะ โอ้
ชอบมาก
แรงมากลูกแรงไหม แรง <laughs> ตรงนี้ก็ที่ล้างหน้านะครับ
มีกระจกแต่งหน้า
ไป โอ้ฉีดตัวหัวตัวเอง <laughs> วางไว้ ที่ฉีด
พอแล้วลูกพอแล้วลูก
ที่ฉีดตัวตัวเอง ถอดเสื้ออาบน้ำเลยนะ เดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะครับแล้วพี่โปเจ๊ก็มาจองที่นอนนะครับขึ้นมาจองที่นอนเป็นยังไงบ้าง วันนี้เล่าให้ฟังหน่อย ชอบไหมชอบไหม ถึงที่พักแล้วชอบไหมครับ ชอบไหมถ้าชอบกระโดดยองๆให้ดูหน่อยกระโดดยองๆให้ดูหน่อย กระโดดยองๆกระโดดยองๆอ่ะกระโดดหยองหยองหยองเออ
ลงมาอาบน้ำอย่าเพิ่งขึ้นที่นอน มามามาพอแล้วครับไปอาบน้ำ
อาบน้ำนะไปอาบน้ำ ไหน
กระจกไงครับ เอาไม่คีย์การ์ดเอาไม่คีย์การ์ดเสียบเมื่อกี้แม่ไม่ได้เสียบ ขอโทษครับแอร์ทำไมไม่เย็นเลย
เพิ่งเปิด
เอาเพิ่งเปิด
เราหาวิธีเปิดมีที่นั่งนะครับที่นั่ง
ยังไม่เป็น
นะครับทำงานด้วยที่นั่งอ่านหนังสือ
พอแล้วกุญแจอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ตรงนู้นครับ
อันนี้ตู้เย็นนะลูก
มีทีวี นะครับสไตล์ loft สี loft สวยนะไปดูข้างนอกนะครับเปิดประตูหน่อย อ่าเปิดไง โอเคประตูหนักมั่นคงดี ข้างนอกก็เป็นที่นั่งชมวิวนะครับ บรรยากาศทุ่งนา เด้อ ทุ่งนาเห็นไหม นู่นเลย ว้าวหรูหราเลยไม่ธรรมดา นะ แบบนี้ก็ไปทำที่ประเจฟาร์มสักหน่อย เนี่ยเอาแบบนี้ทำประเจฟาร์มมีใครทำได้ไหม รู้นะเนี่ย เออมีระเบียงด้วย เปิด เออรู้จักเปิดอีก ปิดด้วย ปิดด้วย ถ้าเปิดได้ต้องทำไง ปิดไหม ปิด ปิด ระวังมือด้วย ปิด มันหนักกว่าของบ้านนะ อันนี้ของแท้ ปิด ปิด ระวังมือ มือ มือ เอามือออกด้วย ไปดันตรงเนี้ย ไปดันตรงเนี้ย ดันตรงเนี้ย นี่ มาดันตรงเนี้ย เออ ดัน เออ เจ๊ทำได้ เห็นไหม นั่งดูอ่ะ นั่ง นั่ง ขึ้นนั่ง อันนี้ไว้พี่เจ๊นั่งดูบรรยากาศใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ไม่ได้ปวดนาน
ใช่ ไม่ได้เปิดน้ำ เขาเปิดไว้รถตอนเช้า
เขาปิดไว้
ใช่ครับ เอาปิดไว้ เรามาดูห้องของเรานะครับ โอเคนะครับทุกคน วันนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับ บรรยากาศก็ทุ่งนาทุ่งนา <laughs> วันนี้ก็ขับรถไม่นานนะครับ ประมาณสามชั่วโมงจากสุรินทร์มาถึง
เที่
สารคาม
ยว
ก็ได้จองที่พักที่
อัน
BOXOTEL
อัน
นะครับ ข้างหน้าเป็นป้ายสีเหลือง
อัน
นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน
ไป
ในบรรยากาศของห้องก็หรูหรากันเลยทีเดียว ราคาก็ไม่แพงนะครับ นี่ก็ประมาณเท่าไหร่นะ ห้าหกร้อยนะครับ ก็ผู้จัดการก็จองให้
อันนี้
โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ
อันนี้
เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้ามาให้ดูอีกทีหนึ่ง <laughs>
อันนี้